เอาลองมึงอีกรอบกลึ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 บดัน ดัน ดัน <laughs> โอ้ เขาล็อกครับพี่น้องผม <laughs> ได้หอดช่อดอกไม้นะครับ ว่าเขาก็บาไปแล้วนะครับ พี่น้องผม ก็ถือโอกาสสวัสดีนะครับ พี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ พี่น้องผู้ติดตามแล้วนะครับสำหรับผู้เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดซับมาจึงไข่กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจารย์วูอีสานสอนนะครับ พี่น้องผม พาพี่พาน้องมามือนี้นะครับ นี่ครับอุปกรณ์และอะไรนะครับ สงสัยว่าพี่น้องเอาไหมาหยังนะครับ ที่พาพี่น้องดักปลาครับพี่น้อง ขี้ตมครับขี้ตมบ่อนะครับ หลังจากไปมุดมาใหม่ๆเลยว่าหัน ได้มาแต่ก้นบึ้งบ่อเลยนะครับ สิทำการดักปลาสู้พี่สู้น้องเบิ่งนะครับ ครับได้มองแล้วนะครับ ห่างให้หน้าครับแก่หน้าพอดีพอดีนี่ครับมองเซอร์เวย์ไว้ ข้างลีนะครับ มาลุยกันเลยครับพี่น้อง เอ้ยให้กระสอดหลอดสนอปลานี่ นี่ครับเฮาเสียวมุมนี่นะครับ พี่น้อง ห้วย แล้วแล้ว ยึดหักไม่บ่เนาะ เอาแล้วพี่น้องข้าไม่ครับ โอ้ได้ได้ขยับนิดหน่อยครับ ข้าอีก โอ้ย ยังได้ครับยังได้ครับ ปาด สิ่งกีดขวางยังได้มาหลายแถบอัน อืม ปวดยากขนาดพี่น้องเอ้ย นี่หอดกระสอบเก้าครับ เอา ไม่ใช่ปัญหาสำหรับจานวูนะครับ ว่าตอน ที่พาพี่พาน้องมายามลีนะครับ มัน ขึ้นหู้นี่นะครับ บัดมางวดนี้แล้วเขาก็เริ่มเหลืองครับพี่น้อง ทำการหล่อมันซะเลยนะครับ เบิ่งดูพอได้แล้วไป อุ้ย บ่หลม ยังบ่ทันหลมครับ อืม อืม อุ้ย แตกก้อนซะละ อืม ถ้ารุ่นถ้าชมนะครับ โบราณพระเจ้าเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขุดหลุมดักปลายามเดือนสิบสองครับพี่น้อง หัวลมอวยนะครับ เอาลองมึงอีกรอบกลึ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 บ ดัน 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 <laughs> โอ้ เขาล็อกครับพี่น้องผม เอา เหลือหมองใด ยังอีกนิดน้อยครับ อ้อมได้แล้วเด้นี่ อ้าวหอมไหม ดัน อู้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับยุบประมาณนี้นะครับ น้ำก็อยู่นี่นะครับพี่น้อง บ่ไกลกันนะครับ อัดไว้นิดหน่อยครับพี่น้องผม กัน ปลาตัวใหญ่มันสิพาให้เต้นนะครับพี่น้อง ห้ามีนะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ใส่อีกจังหน่อยก็ได้ โอ้ โอ้เสียงลมก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย หอดย่ำสิเลียนวาวแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเพิ่นมาหูนี่นะครับพี่น้อง อืม หลังจากนั้นนะครับพี่น้องผม ดินเหนียวเฮาครับ นี่ครับ ได้มากโอ้ย เกือบเครื่องคุนะครับ เหนียวเป็นเหนียวนะครับ ได้มาจากก้นบ่อนะครับ ต่วยไว้เลยครับพี่น้อง นะครับ เกี่ยวขนาด ธรรมดานี่มันสิเข้ามันสิบืนเนี่ยมันขึ้นนะครับ แต่ว่านี่เฮาเอากลางเว้นแสกๆเลยนะครับพี่น้อง เอากันกลางเว้นแสกๆเลยครับ ดินมันก็สิหอมออกไปใน กลางไหหน้าเลยนะครับพี่น้องผม นี่ครับ นี่คือสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ได้การแล้วครับ ถ้ารุ่นถ้าชมกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหาอุ้มมาปกจักหน่อยก่อนครับ เอาเหอะว่างไว้จักหน่อยนะครับ กันกันเพิ่นไอนะครับ พวกเขาหมู่นี่ก็ดึงลงมาก็ได้ แก้วแก้ว นี่นะครับหลังจากแล้วเรียบร้อยนะครับที่ประดับประดาเอาดอกไม้มาใส่แน่ ประดับประดาก็แล้วเรียบร้อยนั้น เอาไว้ยังทางพี่เอาไว้เนี่ยเอาไว้ เออบุ้ยแก้วขนาด นี่ยังสิมาเขาวะ <laughs> ได้ฮอดช่อดอกไม้นะครับ ว่าเขาก็บาไปแล้วนะครับพี่น้องผม เรียบร้อยครับสำหรับ เฮ็ด มองดักปลานะครับพี่น้อง เอาฝังให้ดักปลานะครับพี่น้องผม ยังพบพ่อกันอีกจังน้อยนะครับสิพาพี่พาน้องมายามนะครับ แต่ว่าดินเหนียวเหลือครับพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะบัด
ปั่นกล้วย
ปั้นข้วย เจ้าสิปั้นบ่ เอาเทน้ำมันลาดลงกัน ใส่นี่คือกันครับ นาลีไว้เลยพี่น้องผม นี่นะครับ ตัวยไว้เลยนะครับนาลีครับ หามันมาท่วมครับพี่น้อง นี่ครับ ล่างคุใส่ไว้เลยครับพี่น้อง เอา แล้วเรียบร้อยครับ อีกจักน้อยมาลุ้นกันครับพี่น้องผม จบในคลิปนี้นะครับ ครับก็หลังจากใส่แล้วนะครับเป็นเวลาหลายฝ่านหลายนาทีแล้วนะครับพี่น้อง พาพี่พาน้องพยายามครับอุปกรณ์อะไรครบครันครับผม ไปลุยกันครับ วันที่ถือขว้าโตว่านะครับพี่น้องดนแล้วนะครับ เป็นสองชั่วโมงนะครับ หามันไว้นะครับมันพ่อช่อดอกไม้ มันอาจจะเข่านะครับ มีติงอยู่นะครับ มีติงอยู่พี่น้อง กระดุกกระดิกอยู่นะครับมันมาซ้อนะครับ เอาลุ่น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  นี่ครับพี่น้อง นี่ครับมีร่องรอยนะครับพี่น้อง ห้อยเบือนขึ้นมานะครับ ยินเสียงนะครับจกเล็กจกเล็กอยู่ สงสัยมันอาจจะเป็นพ่อช่อดอกไม้นี่นะครับพี่น้อง เอามาลุ้นกันนะครับว่าสิถือจักโตเนาะพี่น้อง โอ้ มีดินอยู่ดิน เห็นบ่พี่น้อง อยู่ในในครับติงอยู่นะครับ อืม รุ่นครับพี่น้องผม โอ้ดีครับ ปลาเข็งครับพี่น้อง เอานับนับนับ อืม อืม จกเล็กจกเล็กยืน มีแต่ปลาเข็งครับพี่น้องผม อืม ครับ เอาเอาเอาบ่ทันหมดนะครับ จ้องไว้เยอะพี่น้องสองสามตัวอยู่ในนี่ครับ จ้องไว้มันหาหมู ธรรมดาแล้วนะครับมันก็ถือกแต่ยามกลางคืนพี่น้องเอ้ยจะคว้างกับฟ้าวมายามพวดนะครับ อยากให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ ท่านมันมื้ออื่นเช้าจังมายามก็คือสิโอเคก็นี่อยู่นะครับ นี่ครับผลการผลงานครับ สี่หาโตคนรอเคเลียครับพี่น้องผม ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับขนาดแค่สองชั่วโมงพี่น้องเอ้ย แก้วละครับงานนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เอามาฝากอ่อนตอนแน่นๆพี่น้องซ้ำนี่แหละครับ ต้องพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม นางงามสักวันก็มา